เสียงคลื่นซัดกระทบชายหาดเงียบสงบของมัลดีฟส์ซ่อนความลับที่อันตรายเกินบรรยาย อาลีชายหนุ่มคนงานรีสอร์ทยืนมองพระอาทิตย์ตกด้วยใจเต้นแรง เขาไม่รู้ว่าความรักต้องห้ามกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป เธอเดินเข้ามาในคืนแรกที่เขาได้พบ สตรีงามในชุดเดรสสีขาวสะท้อนแสงจันทร์บนผิวทะเล ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยพลังลึกลับ และความเศร้าลึกซ่อนอยู่ ไม่มีใครกล้าสบตานาน เพราะรัศมีของเธอทำให้รู้สึกกลัวและหลงไหล อาลีไม่เคยคิดว่าจะเจอผู้หญิงเช่นนี้ในรีสอร์ทที่ทำงาน เธอคือภรรยาลับของชีคจากดูไบที่มาเยือนเกาะส่วนตัว ชื่อของเธอถูกกระซิบในหมู่พนักงานแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยดัง เธอชื่อเลลาเสียงไพเราะเหมือนบทกวีอาหรับเก่า ในยามค่ำคืนอาลีได้พบเธอคนเดียวบนสะพานไม้กลางทะเล สายลมพัดหอมกลิ่นน้ำทะเลผสมกลิ่นน้ำหอมตะวันออก เขายกมือไหว้แต่เธอกลับยิ้มอย่างอบอุ่นเกินกว่าที่ควร คืนนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ไม่มีวันย้อนกลับ ทุกคืนพวกเขาแอบพบกันริมชายหาดเงียบห่างไกลผู้คน เธอเล่าชีวิตถูกขังในวังหรูและความโหดร้ายของชีค เสียงเลลาสั่นไหวเหมือนคลื่นแตกกระทบโขดหินในยามค่ำ อาลีรับฟังด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงสารและแรงดึงดูด เขารู้ว่านี่คืออันตรายแต่หัวใจกลับไม่ยอมหยุด สายตาของเธอบอกเล่าความว่างเปล่า และความปรารถนาหนีออกไป คืนหนึ่งฝนตกหนักเม็ดฝนกระทบหลังคามุงจากดังเหมือนกลองศึก เลลาหนีออกจากห้องพักหรู และวิ่งมาหาเขาปิดปอน เธอร้องไห้บอกว่าถูกข่มขู่จะถูกฆ่าหากถูกจับได้อีกครั้ง อาลีสัญญาจะปกป้องเธอแม้ต้องเสี่ยงชีวิตตัวเอง ในเงามืดพนักงานคนหนึ่งเห็นพวกเขากอดกันริมทะเล เสียงฝีเท้าแอบวิ่งหายไปในความมืดพร้อมเงาลางร้าย อาลีไม่ทันรู้ว่าเรื่องราวนี้จะถึงหูของชีคในไม่ช้า รีสอร์ทเต็มไปด้วยการ์ดชุดดำเดินตรวจตรารอบพื้นที่ แขกหลายคนเริ่มสังเกตความตึงเครียดแปลกประหลาดในบรรยากาศ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เลลาผู้หญิงที่ไม่ควรแตะต้อง อาลีเริ่มฝันร้ายเห็นเลือดไหลบนทรายขาวทุกคืน เขาตื่นมาพร้อมเสียงลมทะเลที่ดังเหมือนเสียงคร่ำครวญ เลลาเริ่มกดดันให้เขาพาหนีออกจากเกาะไปด้วยกัน เธอบอกว่ามีใครบางคนคอยจับตามองทุกก้าวของเธอ อาลีสับสนหัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขารู้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ไม่ใช่สวรรค์แต่คือกับดักมรณะ คืนหนึ่งเงาของชายแปลกหน้าเดินผ่านหน้าต่างห้องพักของเขา เสียงฝีเท้าหนักดังใกล้ประตูราวกับเตือนให้หวาดกลัว เขาเปิดประตูออกแต่พบเพียงลมแรงพัดวูบผ่าน บนพื้นทรายมีรอยรองเท้าหนาหนักที่ไม่ใช่ของพนักงาน อาลีเก็บความลับนี้ไว้ไม่กล้าเล่าให้เลลาฟัง หัวใจของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความรักผสมกัน ทุกครั้งที่มองตาเธอเขาเห็นทั้งความหวังและเงามืดอันตราย คลื่นซัดแรงขึ้นเหมือนเสียงเตือนล่วงหน้าจากทะเลลึก บนเกาะสวรรค์แห่งนี้ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์อย่างที่เห็นอีกต่อไป และความรักต้องห้ามกำลังนำพาพวกเขาเข้าสู่หายนะที่หลีกไม่พ้น เสียงคลื่นกระทบโขดหินยังคงดังไม่หยุดราวกับคำเตือนลึกลับ อาลีเดินลากเท้าบนทรายเย็นชื้นด้วยใจที่หนักอึ้ง เลลาไม่ยิ้มอีกเหมือนคืนแรกที่ได้พบกัน ในดวงตาของเธอเริ่มปรากฏร่องรอยหวาดกลัวอย่างชัดเจน ชีกลับมาถึงรีสอร์ทพร้อมผู้ติดตามมากกว่า 20 คน ทุกมุมเกาะเต็มไปด้วยการ์ดในชุดดำถือวิทยุสื่อสารแน่น บรรยากาศสงบของสวรรค์มัลดีฟถูกกลืนด้วยอำนาจและความเคร่งเครียด แขกในรีสอร์ทกระซิบถามกันว่ามีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงชื่อของเลลาแม้แต่คำเดียว อาลีถูกเรียกไปช่วยงานครัวในคืนนั้นโดยไม่คาดคิด เขาพบอาหารที่จัดเตรียมพิเศษส่งตรงไปยังห้องของชีค กลิ่นเครื่องเทศหนักผสมเนื้อย่างทำให้ลมหายใจเขาสะดุด ในถาดเงินยังมีขวดแก้วเล็กสีใสที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น อาลีเหลือบเห็นตัวอักษรอาหรับสลักเล็กบนฉลากขวด เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นวาบและอันตรายที่ไม่ควรแตะต้อง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นด้านหลังอย่างกระทันหัน ผู้ติดตามร่างใหญ่จ้องเขาราวกับจะเจาะเข้าไปในใจ ชายคนนั้นหยิบขวดไปจากถาดแล้วหายไปในความมืด อาลีตัวสั่นไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มั่นใจว่าไม่ใช่น้ำ คืนนั้นเขาไม่กล้าหลับตาเพราะเสียงวิทยุสื่อสารดังตลอด บางประโยคแว่วเข้ามาพร้อมคำภาษาอาหรับที่ฟังแล้วเย็นเยือก เลลาแอบมาพบเขาที่สะพานไม้ในตอนดึกอีกครั้ง เธอกุมมือเขาแน่นจนเล็บกดผิวเป็นรอยลึก เสียงเธอสั่นบอกว่ามีคนตายไปแล้วในเกาะ อาลีชะงักตัวแข็งเมื่อได้ยินคำพูดนั้นหลุดจากปากเธอ เลลาเล่าว่าหญิงสาวรับใช้คนหนึ่งถูกพบจมทะเลใกล้ท่าเรือ ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์นี้ต่อหน้าแขกแม้แต่นิดเดียว ร่างถูกเก็บอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีตัวตน เธอบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นคำเตือนถึงเธอโดยตรง อาลีรู้สึกขนลุกเมื่อมองรอยน้ำตาบนแก้มของเลลา กลิ่นเค็มคาวทะเลยิ่งทำให้ทุกถ้อยคำหนักอึ้งเหมือนหิน เขาเริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกลากเข้าสู่เกมที่โหดเหี้ยม เช้าวันต่อมามีข่าวลือว่ามีแขกบางคนกำลังจะย้ายออก แต่คนเหล่านั้นกลับถูกห้ามโดยการ์ดไม่ให้ออกจากเกาะ อาลีเห็นแววตาตื่นตระหนกของแขกเหล่านั้นในล็อบบี้ เสียงประตูล็อกดังแข็งขืนทำให้เขาใจหายวาบ รีสอร์ทที่เคยเป็นสวรรค์เริ่มกลายเป็นคุกหรูอย่างชัดเจน เลลาขอร้องให้เขาหาทางออกจากเกาะให้เร็วที่สุด เธอบอกว่าเวลาเหลือน้อย และชีกำลังสงสัยมากขึ้น ในคืนเดียวกันเขาได้ยินเสียงกรีดร้องจากวิลล่าหรูของชีค เสียงดังขาดห้วงราวกับมีคนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออก แล้วทุกอย่างเงียบกริบเหลือเพียงเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งต่อเนื่อง อาลีใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก เขาอยากวิ่งไปช่วยแต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงกับพื้น ไม่กี่นาทีต่อมาไฟในวิลล่าดับสนิททิ้งความมืดน่าสะพรึง เมื่อเช้าถัดมาไม่มีใครกล้าพูดถึงเสียงเมื่อคืน แต่เขาสังเกตเห็นรอยเลือดเล็กบนบันไดไม้ใกล้ท่าเรือ รอยนั้นถูกล้างอย่างลวกๆแต่กลิ่นคาวยังลอยติดอากาศอยู่ อาลีรู้ทันทีว่าความเงียบนี้คือสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงกรีดร้อง ในค่ำวันต่อมาเลมาบซองเล็กให้เขาอย่างลนลาน ข้างในเป็นกุญแจเหล็กเก่าและกระดาษขีดเขียนภาษาอาหรับ เธอบอกว่ามันคือทางหนีที่อยู่ใต้ดินใกล้คลังเก็บของ อาลีมองใบหน้าของเธอที่ซีดเผือดแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขารู้สึกทั้งหวังและหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก เสียงสายลมพัดแรงเหมือนพยายามกลบความลับนั้นไว้ คืนนั้นอาลีแอบตามเสียงก้าวเท้าไปที่คลังเก็บของ เขาพบรอยรองเท้าหนาหนักเหมือนที่เคยเห็นใกล้ห้องพักตน รอยนั้นหยุดลงตรงประตูไม้ที่มีกุญแจสนิมขึ้นหนา เขาสอดกุญแจที่เลลาให้แล้วบิดช้าๆด้วยมือสั่น เสียงโลหะเสียดังแหลมเหมือนกรีดลงบนประสาทหู ประตูเปิดออกเผยทางเดินแคบลงสู่ใต้ดินมืดทึบ กลิ่นชื้นเหม็นและความเย็นแผ่ขึ้นมาจากข้างใน อาลีกลั้นใจเดินลงพร้อมเสียงหัวใจเต้นดังในความมืด สิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจทันที อาลีก้าวลงไปในทางเดินใต้ดินแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นชื้นเน่า แสงไฟจากตะเกียงเล็กส่องสลัวสะท้อนผนังหินหยาบเย็น เสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นดังก้องเหมือนนับเวลาถอยหลังมรณะ หัวใจเขาเต้นแรงจนหูอื้อแทบไม่ได้ยินเสียงรอบตัว เมื่อเดินลึกเข้าไปกลิ่นคาวเลือดยิ่งแรงขึ้นแทบขาดใจ เขายกมือปิดจมูกแต่กลิ่นนั้นก็ยังคงติดแน่น ทางเดินสิ้นสุดที่ห้องกว้างมืดทึบคล้ายคุกลับ อาลีเห็นเงาคนถูกล่ามโซ่ไว้กับกำแพงหินเย็น หญิงรับใช้สองคนที่หายตัวไปนั่งตัวสั่นน้ำตาเต็มหน้า เลือดกระกรังเปื้อนเสื้อพวกเธอเหมือนผ่านการทรมานโหด ดวงตาพวกเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นอาลีปรากฏตัวตรงหน้า เสียงครางอ่อนแรงดังแผ่วเหมือนขอความช่วยเหลือครั้งสุดท้าย อาลีรีบเข้าไปแต่เสียงประตูเหล็กปิดดังปังด้านหลัง เขาหันกลับทันทีเห็นเงาสูงใหญ่ขวางทางออกเอาไว้ กาในชุดดำสองคนยืนกอดอกมองเขานิ่ง สายตาพวกมันไร้ความปราณีเหมือนสัตว์ล่าอยู่ในความมืด อาลีถูกผลักชนผนังหินจนเจ็บแปลบไปทั่วร่าง หนึ่งในนั้นหยิบมีดสั้นแวววาวส่องแสงไฟสะท้อนผนัง เขาถอยหลังแต่ถูกอีกคนกระชากคอเสื้อรุนแรง เสียงโซ่เหล็กสั่นดังลั่น เมื่อหญิงรับใช้พยายามดิ้นหนี อาลีตะโกนถามว่าพวกเขาทำอะไรแต่ไร้คำตอบ เพียงเสียงหัวเราะต่ำเย็นชาที่ทำให้เลือดเขาเย็นวาบ ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงดังขึ้นแทรกกลางห้องอับ เลลายืนอยู่ตรงทางเข้าใบหน้าซีดแต่ดวงตาแข็งกร้าว เธอสั่งการหยุดด้วยเสียงคมชัดเต็มไปด้วยอำนาจ ทั้งสองชะงักแล้วถอยออกไปอย่างไม่เต็มใจ อาลีมองเธอด้วยความสับสนปนโล่งใจ แต่สิ่งที่เห็นถัดมาทำให้โลกทั้งใบแทบหยุดหมุน เลลาถือกุญแจโซ่ในมือ และเดินไปหาหญิงรับใช้ เธอไม่ได้ปลดโซ่แต่กลับใช้กุญแจล็อกแน่นขึ้นกว่าเดิม เสียงกรีดร้องดังสะท้อนผนังจนหูอาลีเจ็บจี๊ด เขาตกตะลึงเมื่อเห็นแววตาเย็นชาที่ไม่เคยเห็นจากเธอ เลลาหันกลับมาสบตาเขาแล้วเอ่ยเสียงเรียบ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการให้เขารู้ความจริงทั้งหมด อาลีถามทันทีว่าความจริงอะไรที่เธอปิดบัง เธอก้าวช้าๆเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มลึกลับ เลลาบอกว่าทุกสิ่งคือแผนการที่เธอร่วมสร้างกับชีค เธอไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นมือขวาที่คอยกำจัดศัตรู เสียงหัวใจอาลีตกลงสู่ความว่างเปล่าราวกับถูกดึงจมทะเล เธอเล่าว่าหญิงรับใช้เหล่านี้พยายามหนีออกจากเกาะ ใครก็ตามที่ทรยศต่อชีคจะไม่มีวันได้กลับบ้าน เธอบอกว่านี่คือเหตุผลที่เลือดเปื้อนทรายทุกค่ำคืน อาลีสั่นศีรษะไม่ยอมเชื่อสายตาและคำพูดนั้น เขาตะโกนว่าทั้งหมดนี้ไม่จริงและเธอยังเป็นนักโทษ แต่เลลาหัวเราะเย็นบอกว่าเธอเลือกเส้นทางเองตั้งแต่แรก เธอก้าวเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมตะวันออกคลุ้งจมูกเขา เสียงรองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นหินดังสะท้อนก้อง อาลีถอยหลังแต่หลังติดกำแพงเย็นเยียบไร้ทางหนี กาดทั้งสองเดินเข้ามาประชิดราวกับรอคำสั่งสุดท้าย เลลายื่นมือแตะหน้าเขาเบาๆเหมือนคืนแรกที่พบกัน แต่ในสัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้ายและการครอบงำ เธอกระซิบช้าๆว่าความรักต้องห้ามของเขาไม่เคยมีอยู่จริง ทุกคำที่พูดคือเครื่องมือหลอกล่อให้เขาติดกับดัก อาลีรู้สึกเลือดในกายเย็นชาจนขยับแทบไม่ได้ เขาต้องเลือกว่าจะสู้หรือยอมตายในคุกใต้ดินมืดนี้ เสียงคลื่นเหนือพื้นดินยังซัดดังไม่หยุดเหมือนเยาะเย้ยโชคชะตา ดวงตาของเลลาทอประกายแข็งกร้าวรอคำตอบสุดท้ายจากเขา เสียงคลื่นเหนือพื้นดินดังสะท้อนเข้ามาในห้องใต้ดินมืดทึบ อาลีจ้องตาเลด้วยความสิ้นหวังและความสับสนปะปน กาดทั้งสองขยับเข้าใกล้เหมือนนักล่าที่เตรียมลงมือฆ่าเหยื่อ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุดพัก ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบแรงแล้วดับสนิทเหลือเพียงความมืด เสียงกรีดร้องของหญิงรับใช้ดังขึ้นพร้อมเสียงโซ่กระทบผนังหิน อาลีฉวยโอกาสผลักกาดออกด้วยแรงสุดท้ายในร่างกาย เสียงมีดตกกระทบพื้นก้องดังจนทุกคนชะงักงัน เขากระโจนคว้ามีดมากำไว้แม้มือสั่นจนเลือดซึม เลลาหัวเราะเบาในความมืดเหมือนปีศาจเพลิดเพลินกับเกม เธอสั่งการให้ฆ่าเขาทันทีไม่ต้องรอคำชี้ขาดของชีค เสียงฝีเท้าหนักดังไล่ตามขณะที่อาลีวิ่งไปยังทางออก กลิ่นชื้นและกลิ่นเลือดเข้าปะทะจมูกจนแทบอาเจียน เขาพุ่งขึ้นบันไดไม้แต่ถูกคว้าไหล่แล้วลากลงอย่างแรง อาลีฟันมีดสายแขนกาดจนเลือดสาดเปื้อนผนังหิน เสียงกรีดร้องเจ็บปวดดังลั่นทำให้ทุกอย่างปั่นป่วนวุ่นวาย เลลาก้าวช้าๆเข้ามาใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มเย็นชา เธอบอกว่าอาลีไม่มีวันหนีได้เพราะทุกอย่างถูกวางไว้แล้ว อาลีหอบหายใจเหมือนจะขาดใจแต่ยังพยายามยืนหยัด เขาถามว่าเหตุใดเธอต้องหลอกลวงและทรยศเขาเช่นนี้ เลลายื่นหน้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมแรงเกินทน เธอกระซิบว่าเพราะเขาคือเครื่องบูชาที่เธอต้องมอบให้ชีค คำพูดนั้นทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงทันที เสียงคลื่นเหนือพื้นดินดังรัวเหมือนกำลังซ้ำเติมโชคชะตา ทันใดนั้นเสียงใหม่ดังขึ้นจากทางเดินด้านหลังห้อง เป็นเสียงพูดภาษาอาหรับแผ่วต่ำแต่ทรงพลังและเย็นเยือก ชีคก้าวออกมาจากเงามืดในชุดขาวสะท้อนแสงไฟสลัว ใบหน้าเขานิ่งสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเหี้ยมโหด เขามองอาลีเหมือนสัตว์เล็กที่ถูกจับได้ในกับดัก เลลาทรุดกายลงตรงหน้าเขาราวกับทาสผู้ภักดี เธอวางมีดลงแทบเท้าชีคแล้ว จูบมือเขาอย่างยอมจำนน อาลีตกใจจนแทบล้มทั้งยืนเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ทุกสิ่งไม่ใช่เพียงการทรยศแต่เป็นการแสดงที่ซ่อนแผนลึก ชีคหัวเราะแผ่วบอกว่าเขาติดตามทุกก้าวของอาลีตั้งแต่แรก เขาใช้เลลาเป็นเหยื่อล่อเพื่อทดสอบความภักดีของลูกน้อง หญิงรับใช้ที่ถูกล่ามโซ่เป็นแค่ตัวประกันในเกมเลือด ชีคบอกว่าการลงโทษต้องจบลงด้วยเลือดเพื่อสร้างความหวาดกลัว อาลีสั่นสะท้านเมื่อชีคหยิบดาบโค้งออกจากปลอกประดับทอง แสงคมดาบสะท้อนในความมืดเหมือนงูพิษเตรียมฉกเหยื่อ เลลาหันมามองอาลีแวบหนึ่งด้วยสายตาลึกลับ ในแวบนั้นเขาเห็นประกายเศร้าแฝงอยู่หลังความโหดร้าย เขาไม่รู้ว่าเธอคือปีศาจจริงหรือเหยื่อที่ถูกขัง เสียงสายฟ้าฟาดจากฟ้าดังสนั่นเหนือเกาะพร้อมฝนกระหน่ำลงมา น้ำฝนรั่วซึมเข้ามาในห้องใต้ดินจนพื้นเปียกลื่น เสียงสายฟ้าผสมกับเสียงคลื่นทำให้ทุกอย่างเหมือนฉากนรก ชีคยกดาบขึ้นสูง พร้อมจะฟันลงที่คอของอาลี แต่เลลาก้าวเข้ามาขวางไว้ในเสี้ยววินาที ดาบเฉือนแขนเธอเลือดพุ่งกระเซ็นเปื้อนใบหน้าของอาลี เสียงกรีดร้องของเลลาดังก้องสะท้อนผนังหินอย่างโหยหวน กาดทั้งสองวิ่งเข้ามาจับตัวเธออย่างรุนแรงทันที อาลีมองภาพนั้นด้วยความช็อกเหมือนหัวใจถูกฉีกออก ชีคจ้องเลลาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยวปนตกใจ เขาคำรามถามว่าทำไมเธอกล้าทรยศในวินาทีสุดท้าย เลลาหอบหายใจเลือดไหลไม่หยุดแต่ยังยิ้มจางๆ เธอบอกว่าเพราะเธอเลือกแล้วว่าควรให้ใครตายแทนใคร อาลีแทบไม่เชื่อหูเมื่อเห็นเธอชี้มีดไปทางเขา กาดกระชากตัวอาลีขึ้นพร้อมเสียงคลื่นที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ชีคยกดาบอีกครั้งแต่คราวนี้เลลาผลักเขาล้มลงแรง ดาบฟันเฉียดอาลีแล้วปักลงพื้นหินสะท้อนเสียงก้อง ไฟกระพริบแรงอีกครั้งเผยให้เห็นรอยเลือดทั่วผนังห้อง เลลาร้องบอกให้เขาหนีไปทันทีแม้เสียงจะสั่นแตก อาลีวิ่งขึ้นบันไดเปียกฝนด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้น เสียงกรีดร้องและเสียงดาบปะทะกันดังตามหลังไม่ขาดสาย เมื่อเขาโผล่ขึ้นสู่ชายหาดฝนยังคงตกหนักไม่หยุด คลื่นซัดแรงจนเรือเล็กโยนโคลงเหมือนจะจมทุกวินาที อาลีหันกลับไปเห็นเพียงเงามืดไล่ตามจากทางใต้ดิน เขาไม่รู้ว่าเลลายังมีชีวิตหรือถูกสังหารไปแล้ว เสียงสายฟ้าฟาดอีกครั้งสว่างวาบเผยให้เห็นศพบนหาด ร่างหนึ่งถูกคลื่นซัดเกยตื้นแต่ใบหน้าถูกคลุมด้วยผ้า อาลีชะงักเท้าด้วยความสยองกลัว และไม่กล้าเปิดผ้านั้น เสียงหัวเราะเบาลึกลับดังแทรกมากับเสียงลมแรงจากทะเล เขาหันซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใครยืนอยู่ตรงชายหาด ทุกสิ่งเต็มไปด้วยคำถามใหม่ที่ยิ่งมืดมนกว่าเดิม และเกาะสวรรค์มัลดีฟแห่งนี้ไม่เหลือสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไป